นะครับไม่เปลือง เนื้อกันแดดจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นซีเบสนะทาไปปุ๊บเห็นไหมฮะ มันจะเนียนผิวมันจะกระชับนะฮะมันจะเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะไม่เหนียวเหนอะหนะนะพ่อค้าก็พูดผิดพูดถูกนั่นแหละ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้เราขายดีเป็นกันแดดที่เราขายดีนะครับเป็นกันแดดที่เราขายดีเมื่อวานนี้ก็ได้ออเดอร์ไปอีก100กระปุกแล้วเพิ่งไปส่งอาทิตย์ที่แล้ว100กระปุกวันนี้ไปส่งได้ไปส่งอีกเอาออเดอร์เมื่อวานนี้มาอีก100กระปุกไปส่งที่ประเทศเพื่อนบ้าน นะครับนะตัวนี้นะโบเต้ UV Protect ไปก่อนนะคะ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะขอบคุณที่เข้ามาชม <laughs> นะตัวนี้บอกให้เลยว่ากันแดดกันน้ำกันเหงื่อได้จริงนะครับกันแดดกันน้ำกันเหงื่อได้จริงเล่นน้ำทะเลไม่มีหลุดนะครับท่านไหนที่แบบว่ากำลังมองหากันแดดที่เล่นสงกรานต์นะครับแล้วก็แบบ หากันแดดดีๆนะครับเล่นสงกรานต์แล้วก็แบบว่าปกปิดริ้วรอยได้นะครับแบบ ไม่ยงไม่เยิ้มไม่อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ใช้ดีนะครับ